ตลาดเช้าคึกคักเหมือนทุกวัน แต่ที่มุมหนึ่งมีคุณยายคนหนึ่งนั่งเงียบๆกับถังข้าวโพดเล็กๆ ไม่มีใครสนใจเธอเลย จนกระทั่ง นนท์เด็กหนุ่มที่เพิ่งทะเลาะกับแม่ เดินมาชนเชือกถังข้าวโพด น้ำร้อนๆหกเลอะเท้าเขา เขาหงุดหงิดมาก ยายมองทางบ้างสิครับ แต่สิ่งที่เขาได้คือคุณยายที่ยกมือไหว้ พร้อมพูดแผ่วเบา ขอโทษนะหลาน ยายไม่ได้ตั้งใจเลยจริง ๆ นนท์นิ่งไปครู่หนึ่งแล้วเดินหนี แต่ไม่กี่ก้าวเขากลับเดินย้อนมา ยายขายได้กี่ฝักครับวันนี้ คุณยายยิ้มเป็นรอยยิ้มแรกของวันนั้น แล้วเรื่องแปลกก็เกิดขึ้น นนท์ช่วยยายขายข้าวโพด เขาตะโกนเรียกลูกค้าเสียงดัง จนมีคนเริ่มสนใจ ลูกค้าทยอยเข้ามา ยายยื่นข้าวโพดร้อนๆให้เขาฝักหนึ่ง ของขวัญจากใจยายนะลูก คืนนั้นนนท์เดินกลับบ้าน อารมณ์ดีครั้งแรกในรอบหลายวัน แต่วันต่อมายายหายไป ที่ตะกร้ามีเพียงกระดาษแผ่นหนึ่ง เขาเปิดอ่านแล้วตาเบิกกว้าง ยายคือแม่ของเจ้าของตลาดที่ปลอมตัวมาเพื่อดูว่ายังมีน้ำใจจริงๆ ในโลกนี้หรือเปล่า เธอมอบทุนการศึกษาให้กับนนท์และเขียนไว้ว่า ของขวัญที่หลานให้ยายไม่ใช่เสียงขายของ แต่คือหัวใจที่ยังเชื่อในความดี ของบางอย่างไม่มีราคา แต่มันมีคุณค่าที่โลกต้องการ